ก็มาต่อกันด้วยต่อเนื่องนะครับ ต่อจากมังกรสายฟ้า มังกรน้ำแข็ง แล้วก็ตามที่สัญญากันไว้ก็คือ มังกรดำนะครับ ซึ่ง ผมยังไม่มั่นใจเลยว่าผมจะโซโล่ผ่านไหม เพราะว่ามังกรดำมันจะมีท่าหลายๆท่า แล้วก็มันจะมี ท่า pattern ในการบินหลายแบบนะครับ ซึ่ง สาเหตุที่ทำให้ฆ่ามังกรดำช้าเนี่ย เพราะว่ามังกรดำมันจะบินบ่อย พอบินบ่อยปุ๊บเนี่ย การยิงบาลิสต้าให้โดนมังกรดำเนี่ย แล้วให้ตกลงมามันเป็นเรื่องยากนะครับ แต่ว่าก็มี trick กันเล็กเอ่อมี trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ในการสอนนิดนึงสำหรับการลงมังกรดำนะครับ จะเริ่มสอนตั้งแต่การลงตั้งแต่แรกเลยนะครับ เอ่อ มังกรดำเนี่ยจะมี จะมีจุด มันจะคล้ายๆกับว่ามีกองกองหินอยู่ ประมาณสี่กองนะครับสี่มุมของฉาก นะครับ เอ่อ ไอ้ไอ้กองตรงนี้มันคือบังเกอร์นะครับ เราสามารถซ่อมบังเกอร์ได้เพื่อที่ว่าพอเราซ่อมบังเกอร์ปุ๊บเนี่ยเราจะได้ buff นะครับ ได้ buff เพิ่ม Attack Speed กับได้ buff เพิ่มการ Regen เอส พี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าในกรณีที่เป็น raid ยี่สิบสี่นะครับ เป็น raid raid ยี่สิบสี่คนเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ ให้คนที่มี damage น้อยอย่างเช่นคนเลเวลสี่สิบแล้วไม่มีของคนเลเวลหกสิบแต่ไม่มีของอะไรพวกนี้ ผมแนะนำว่าไม่ต้องไปฟันบอสให้มันเสียเวลานะครับ คือในนั้นมันจะมีคนทำ damage อยู่แล้วพอประมาณนะครับ ให้คุณเนี่ยไปช่วยซ่อมบังเกอร์กับเติมน้ำนะครับ ผมแนะนำตรงนี้ อย่างแรกนะครับ พอเริ่มมาปุ๊บเนี่ยในกรณีที่เป็นมังกรแดงจะพอเข้าไปปุ๊บจะเริ่มเลย แต่ไม่ใช่กับมังกรดำนะครับ ในกรณีมังกรดำเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณอย่าเพิ่งวิ่งตรงไปนะครับ ให้คุณวิ่งชิดซ้ายมาซ่อมบังเกอร์ก่อน นะครับ ซ่อมบังเกอร์ได้ทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวนะ ซ่อมข้างนอกดีกว่า ยังไม่เอา buff มันจะซ่อมบังเกอร์ได้สองฝั่งเลย คือฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งข้างหน้าที่คุณเห็นนะครับ ซ่อมไว้ก่อนเลยนะ เงียบเงียบเงียบ ถ้าซ่อม ถ้าซ่อมคนเดียวมันจะซ่อมนาน แต่ถ้าซ่อมหลายหลายคนมันจะเสร็จเร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่า ให้ช่วยช่วยกันซ่อมนะครับ สองคนขึ้นไปก็เร็วแล้วครับ นะฮะ ซ่อมให้เรียบร้อย เพื่อที่ว่าอะไร เพื่อที่ว่า บางคนเขาจะมาหลบกินยานะครับ ระหว่างในระหว่างที่อยู่ในบังเกอร์เนี่ย ตัวเราจะเป็นอมตะนะครับ อย่างที่สองคือแคมป์นะครับ เราสามารถแคมป์ตรงนี้ได้ หรือว่าแคมป์ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเวลามีคนทำแคมป์เสร็จปุ๊บเนี่ยเออมีคนทำบังเกอร์เสร็จปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะ มาหลบตรงบังเกอร์แล้วซ่อมเกราะได้นะครับ เราจะมาอยู่หลบแถวนี้แล้วซ่อมเกราะได้ด้วยนะครับ อย่างที่สามที่อยากให้คุณทำก็คือการเติมน้ำนะครับ คุณจะเห็นหลุมสองหลุมนี้นะครับ ให้คุณวิ่งมาเติมน้ำก่อนนะฮะ วิ่งมาที่น้ำแล้วมันจะมีถังโผล่ขึ้นมาเองกด E นะครับ เราเดินไปใส่หลุม สามถังต่อหนึ่งหลุมนะครับ <coughs> ไอ้น้ำพวกนี้มันเอาไว้สำหรับว่าเวลามังกรดำหรือมังกรแดงปล่อยลูกกลมๆที่เป็นก้อนดำๆอ่ะมันจะทำให้เราติดสถานะ burn นะครับเลือดเราจะลดลงเรื่อยๆจนกว่าเราจะเราจะเหลือหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้สถานะ burn ก็คือ วิธีการแก้สถานะ burn ก็คือเราต้องมายืนในน้ำนะครับแล้วน้ำจะลดลงไป นะครับ ทีนี้ก็มาเริ่มกันเลยนะ ลุยมังกรเนี่ย คุณจะสังเกตได้ว่ามังกรเนี่ยมันจะมีบาลิสต้าอยู่สี่ สี่ข้างละสี่นะครับเป็นแปดนะครับเวลาทุกครั้งที่มังกรบินนะครับบินปุ๊บแล้วโฉบโฉบแล้วปล่อยไฟธรรมดานะครับปล่อยไฟเป็นจุดเนี่ย ให้คุณเนี่ยทุกคนนะครับ ช่วยไปยืนที่บาลิสต้าแล้วยิง ให้โดนมังกรดำนะครับ โดนสองนัดนะครับมังกรจะหล่นลงมา stun นะครับแต่ข้อแม้คือจังหวะเอ่อจังหวะที่มังกรมันบินโฉบเนี่ย แล้วถ้าเราต้องการยิงให้มันร่วงเนี่ย คือคุณจะต้องยิงในจังหวะที่มังกรกำลังโฉบลงมากำลังเป็นมุมโฉบลงมาแบบนี้ครับแล้วยิงให้โดนนะครับมันจะร่วงนะครับถ้ามันบินโฉบแล้วปล่อยลูกไฟไปแล้วแล้วคุณยิงโดน ถึงแม้จะเป็นนัดที่สองมันก็จะไม่ร่วงนะครับมันก็จะบินผ่านไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องยิงให้โดนก่อนที่มันจะปล่อยไฟอ่ะว่าง่ายๆนะ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนิดนึงแล้วก็ ถ้าของมังกรดำเวลาบินเนี่ยมันจะมีทั้งหมดประมาณถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวขอนับก่อนน่าจะประมาณสามท่านะ ท่าที่หนึ่งคือบิน บินปุ๊บแล้วล่อนไปล่อนมาล่อนไปล่อนมาปล่อยลูกไฟ ปล่อยลูกไฟใส่ใส่พื้นแล้วก็ใส่เป็นจุดๆอันนี้คืออย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองคือบินออกไป บินออกไปปุ๊บแล้ว แล้วหายไปเลยนะครับ พอบินออกไปแล้วหายไปเลยเนี่ยแสดงว่ามันจะไปยืนเกาะอยู่ตรงนู้นแล้วปล่อยลูกกลมๆออกมานะครับเราสามารถหลบได้สองแบบคือหนึ่งหลบตรงบังเกอร์กับสองคือหลบตรงบาลิสต้าตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะสอนอีกอีก trick หนึ่งที่ใช้ในการ bug บอสตัวนี้นะครับ <coughs> เอ่อ <coughs> ท่าที่สาม ท่าที่สามคือเวลามันบินขึ้นไปปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะบินไปไกลๆนะครับมันจะมีสองฝั่งคือฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะครับมันจะบินอ้อมไปไกลเลยอันนั้นคือมันกำลังจะปล่อยไฟนะครับ มันจะปล่อยไฟครึ่งฉากนะครับ ผมยังเล่นมาถึงทุกวันนี้ผมยังดูไม่ออกเลยว่ามันจะพ่นไฟฝั่งไหนก่อน ผมไม่ค่อยได้สังเกตนะครับ คือมันจะพ่นไฟนะครับให้เรามายืนในบังเกอร์นะครับทุกคนพอเห็นว่ามันบินไปไกลปุ๊บเนี่ยให้วิ่งมาคือมังกรเริ่มบินปุ๊บเนี่ย คุณต้องวิ่งไปซ่อมบังเกอร์ก่อนเลยเป็นอย่างแรกนะครับทุกคนนะครับเพื่อที่ว่าอะไรเพื่อที่ว่า เผื่อมันปล่อยไฟไงเราจะได้หลบได้เราจะได้มีที่หลบนึกออกปะ ประมาณเนี้ย พอเสร็จปุ๊บ มันจะพ่นไฟข้างหนึ่งก่อน แล้วเสร็จปุ๊บมันจะบินไปพ่นอีกข้างหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะปลอดภัย พอมันพ่นปุ๊บเนี่ยบังเกอร์จะพัง พอบังเกอร์พังปุ๊บให้ช่วยกันซ่อมทันทีนะครับ แล้วค่อยออกไปรอ นะครับผม น่าจะมีประมาณนี้เนอะ แล้วอย่างสุดท้ายคือบินหลอก บินออกไปแล้วก็บินกลับมานะ ก็ประมาณนี้ ส่วนวิธีการ bug ก็คือ เราสามารถ คือปกติแล้วเวลาบอสใช้ท่าปล่อยลูกดำๆที่มันไปเกาะอยู่ด้านบนก้อนหินตรงนู้นนะครับ มันปล่อยลูกดำๆมาปุ๊บเนี่ยมันจะบิน มันจะบินปุ๊บแล้วมันจะลงมา เราสามารถมีวิธีทำให้มัน bug คือให้มันบินต่อ ให้มันบินต่อแล้วปล่อยลูกไฟได้ เพื่อที่ว่าอะไร เพื่อที่ว่าเราจะได้ stun มันด้วย ballista ได้นะครับ ลุยเลยดีกว่าเนาะ <coughs> โอ้โออย่าลืมนะครับ เหมือนเดิม อย่าลืมก็คือเวลาเริ่มฉากมาปุ๊บ พยายามที่เอ่อ break off หางมันก่อนทุกครั้งนะครับ เพื่อที่ว่าจะเล่นง่าย แล้วก็ เราจะได้ไม่ต้องระวังหางมันมาก ส่วนตรงนี้นะครับ หลบลูกไฟได้นะครับ เราสามารถหลบลูกไฟใต้คางมันได้นะครับ ท่าพ่นไฟเนี่ย ยกเว้นท่านี้นะ ท่านี้หลบไม่ได้นะ ส่วนการ break off ก็ break off ได้เหมือนมังกรแดงทุกอย่างเลยครับ มีหางขาหน้าสองข้าง แล้วก็ปีกนะครับ เอ่อ สาเหตุที่ผมเอาเอลิชามาเนี่ยอาจจะสงสัยกัน คือเอลิชามันจะมี skill warp ติดบอสนะครับ ผมเลยเอาตัวนี้ ผมเลยเอาตัวนี้มา เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องวิ่งเยอะ อืม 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 ฮึบ <coughs> ถ้าคือมังกรดำเนี่ย สาเหตุที่มันฆ่ายากอย่างหนึ่งคือมันชอบบินครับ แล้วมันน่ารำคาญมาก ถ้าบินมันน่ารำคาญมาก เพราะว่ามันจะทำให้คนที่ตีระยะประชิดตามไม่ทัน อ่า พอมันเริ่มบินปุ๊บ เอ่อ อันนี้น่าจะโผล่ตรงนู้นนะครับ ทีนี้เราจะใช้บั๊กกันนะ อย่างแรกคือมาตั้งบาริต้าแถวนี้ก่อน ตึ๊ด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  ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วมาหลบตรงนี้ได้ แถวนี้ปะวะ ลืมไปแล้ว เอ้า จับไม่ได้ เออ โอ้ย ไม่ทัน ถ้าสมมุติว่าเรายิงบาลิสต้าโดนในจังหวะที่มันยังอยู่ข้างบนนะครับ มันจะบินต่อนะครับ แต่ในกรณีนี้ผมไม่ได้มานานแล้วผมลืมไปแล้วมันยิงตรงไหน เดี๋ยวต้องลองไปดูในคลิปพวกนั้นอีกทีหนึ่งอืมหางขาดฮึดโอ้โอโอ้โออ๋อเนี่ยปล่อยลูกไฟฮึสโอเคโอ้จะยิงโดนไหมเนี่ยโกยิงเป็นยิงแม่นๆอยู่ด้วยมาแล้วหนึ่งนัดแล้วหนึ่งนัดแล้วโอ้เชิดเอ้ยไม่โดน <laughs> โอ้ยไม่ได้ซ้อมมาก่อนงี้แย่แย่แย่พอจังหวะที่มันกำลังจะบินลงมามันจะบินไปไกลๆครับแบบเนี้ยคิดว่านะยังยังยังไม่โดนถ้าเรายิงไม่โดนเนี่ยไปเรื่อยๆมันจะโซ่มันจะหายนะครับต้องมาเริ่มยิงใหม่มังกรดำนี่เป็นตัวที่ไม่ถนัดสุดแล้วอะบอกเลยยิงไม่ค่อยโดนบาลิสต้า <coughs> เอ้บินหลอกบินหลอก <coughs> ถ้ามันบินเฉียงเฉียงแบบเมื่อกี้แสดงว่ามันบินหลอกมังกรดำรู้สึกจะไม่มีท่าที่แคสได้นะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็อย่างหนึ่งคือสังเกตง่ายเวลามังกรดำใกล้ตายอ่ะเวลามันพ่นไฟมันจะเปลี่ยนจากสีฟ้ากลายเป็นกลายเป็นไฟสีแดงสีส้มๆนั่นแสดงว่ามันใกล้ตายแล้วดีใจด้วยมาแล้ว <coughs> คนข้างไหนก่อนข้างนี้ก่อน <coughs> ซ่อมทันไหมเนี่ย โอ้โอ Oh no no อึ๊บทันพอดี yes ได้ buff ได้ buff attack speed แล้ว อืม รุส โอ้ยแว้นมาก ฝันแว้นมาก โอ้โห buff นี่สำคัญนะครับ ผมแนะนำว่า พยายาม เก็บ buff ไว้ตลอด เอา เวนว้าไม่ไป โอ้โห สะใจแท้ ปึ๊บ เอากดไม่ติด อืม บินหลอก ปึ๊บ นะเขาบินเอียงๆแล้วบินหลอกนะรู้แล้ว โอ้ย บัฟเหลือสิบหกวิเอง ปึ๊บ ถ้าเป็นตัวตีระยะประชิดอะจะเล่นยากนิดหนึ่ง เพราะว่าในจังหวะที่มันบินอย่างเงี้ย มันจะ โจมตียาก ตรงนี้ พวกสายธนูนี่จะรักมาก สายธนูกับสาย ช็อตกันเนี่ย love มาก เพราะว่าโจมตีจากระยะไกลไง damage นี่ สบายอ่ะ ปึ๊บ รอบนี้อาจจะไม่ได้โชว์ยิงบาลิสต้าแล้วเนี่ย เพราะว่าผมยิงไม่ค่อยแม่นนะ ไม่ได้ซ้อมมาก่อนด้วย ตัวอื่นยังง่ายนะ ตัวนี้มันกะยาก อืม อืม <coughs> โอ้ อืม หลอหางสะบัดอยู่ เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ มาแล้ว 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 แถวนี้มั้ง คือโดนไหม โดนไหม ไม่โดนปะโท ตัวนี้ไม่ค่อยอยากมาโซโล่เท่าไหร่อ่ะ เสียเวลามาก ส่วนใหญ่แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ก็จะมีแค่นี้ พยายามยิงบาลิสต้าให้โดนอ่ะ แค่นั้นแหละ มันจะจบเร็วกว่านี้เยอะเลย พอดีส่วนตัวผมไม่ค่อยถนัด มันก็เลยอย่างที่เห็นฆ่าช้ามาก ถ้าคนซินเซียนนี่ ยิงโดนทุกนัด เพราะว่าเวลาถ้าถ้ามันล้มลงมามันจะมี damage ด้วยครับ เวลาสอยมันร่วงได้ โอ้โหโอ้โห ฮึบ เอาละหนึ่งนัดละหนึ่งนัดละ นัดที่สองละอื้อหือไม่โดนไง ชาตินี้จะโดนไหมเนี่ย ต้องยิงให้เอ่อ ให้โดนก่อนที่ ก่อนที่ลูกธนูมันจะหายไปด้วย ถ้า <coughs> ถ้ามันหายไปแล้วก็ไม่ร่วงแล้ว นี่จบไวเพราะของล้วนๆอ่ะ บอกเลย <laughs> แม่ง ยิงบาลิสต้าไม่โดนสักดอก ท่านี้มี damage นะครับ ระวังนะ เวลามันกระแทกลงมามี damage <coughs> นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมังกรดำซึ่งอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ แต่ว่าน่าจะพอมองเห็น concept คร่าวๆในการฆ่านะครับ ก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ยิงให้มันร่วงลงมาให้ให้เห็นนะ เพราะว่าพอดีผมไม่ค่อยได้มาแล้วก็ไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยได้ยิงยิงไม่ค่อยโดน ผมยิงไม่ค่อยโดนคือช่วงแรกๆผมก็พอยิงได้แหละ แต่ว่าพอหลังจากที่ อัพเวลแปดสิบ เก้าสิบอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยได้มาละ พวก raid มังกรดำแล้วก็ raid episode episode สิบนะครับ จะไม่ค่อยได้มานะครับ ผมยังไงก็ขออภัยด้วยนะ แล้วก็คิดว่าหวังว่าน่าจะมีประโยชน์บ้างเล็กน้อยอย่างเช่นการเตรียมการ strategy นะครับทำยังไงนะฮะ จริงอันนี้มีคนในแชทบอกต้องอัป deck นะ เออสงสัยเราต้องอัป deck จริงๆนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะพอเป็นประโยชน์ได้บ้างนิดหน่อยนะครับสำหรับคนที่กำลังสงสัยว่าเอ๊ะมันมันปราบยังไงมังกรดำนะครับคร่าวๆก็มีประมาณนี้ก็คือ เน้นยิงบาลิสต้าให้โดนนะครับสองนัดนะครับแค่นั้นเองแล้วก็พอยิงโดนปุ๊บบอสจะร่วงไปฝั่งตรงข้ามเลยนะครับผมส่วนเรื่องบาลิสต้าก็เหมือนกันก็คือต้องใช้การฝึกซ้อมพอสมควรนะครับ ถึงจะถึงจะยิงโดนนะครับ แล้วก็พยายามซ่อมบังเกอร์ทุกครั้งซ่อมบ่อยๆ พอพังปุ๊บรีบซ่อมพังปุ๊บรีบซ่อมนะครับ เพื่อที่ว่าคนอื่นจะได้มีเวลาไปพักไปกินยาไปซ่อมเกราะหลังบังเกอร์ได้นะครับ อย่างที่เมื่อกี้เห็นก็คือ buff มันเพิ่ม attack speed ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับผมก็หวังว่าจะช่วยได้นิดหน่อยนะครับ และยังไงไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมก็มาพบกับผมได้ใน Live เหมือนเดิมนะที่ bit dot ly slash zeldomylife นะจ๊ะ ถ้าชอบก็อย่าลืม subscribe กันนะจ๊ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าจ้ะ บาย บาย